สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Mythical House เปิดตัว 2 ผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อแบรนด์ มินโกะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากนวัตกรรมใหม่ไฮบริดแคปซูล นวัตกรรมแคปซูล 2 ชั้นที่มีสารสกัดจากธรรมชาติในรูปแบบของน้ำมันและผงในแคปซูลเดียว เป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย นำโดย 3 ผู้บริหารคลื่นลูกใหม่แห่งวงการสุขภาพ วิน ชาติพานิช สายลับ เลิศรัตนชัย และฟ้าใสปวินสุดาดรูอิน เรียกได้ว่าตอบรับกับกระแสดูแลสุขภาพเชิงลึกในสถานการณ์ของโลกปัจจุบัน รุกเจาะตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยความเป็นที่สุดด้านนวัตกรรม โดยใช้สารสกัดน้ำมันกระเทียมและน้ำมันอะโวคาโด ภายใต้สโลแกน มินโกะ สิ่งจำเป็นของทุกคนในทุกวันจากโลกปัจจุบันสู่โลกอนาคตค่ะ
คือความน่าสนใจของ Product ตัวนี้มันเป็น เทคโนโลยีที่เป็น Double Cap นะครับมันเป็นแคปซูลที่มันมี 2 ชั้นนะครับ มีชั้นนอกกับชั้นในด้วยกัน ชั้นนอกเนี่ยมันมีหน้าที่ protect ตัวชั้นในนะครับ ให้มันไม่โดน ลดกรดในกระเพาะอาหารเราย่อยสลายไปก่อน นะครับ เพื่อจะนำพาแคปซูลชั้นในที่มีสารอาหารที่เราจำเป็นที่ต้องได้การรับสารอาหารเนี่ยเข้าไปสู่ในชั้นลำไส้ของเรา เพราะว่าพวกเรา อย่างที่เรียนให้ทราบตอนแรกนะฮะเรามีการ ทำ research ครับเกี่ยวกับ supplement ต่างๆ ที่เราเพราะว่าพวกเราใช้อยู่ด้วยนะครับ เราอยากจะหาตัวที่มันไม่เหมือนกับคนอื่น แล้วก็เป็นตัวที่มันทำให้ร่างกายเรารับประสิทธิภาพของสารอาหารได้ดีที่สุด ครับสูตรแรกเป็นอะโวคาโดนะฮะอะโวคาโดที่เราทราบอยู่แล้วมันคือ superfruit superfruit เนี่ยก็มี คุณลักษณะที่ทำให้เรามีผิวพรรณที่สดใสขึ้นต้านอนุมูลอิสระนะครับ กำจัดไขมันที่เลวในร่างกายสร้างไขมันดีขึ้นมาทดแทนนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยในสูตรนี้มันก็มีเบต้ากลูแคนมีซีเลเนียม นะครับแล้วก็มี ครับเลคโตไบซิลัส ซึ่งมันช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นด้วยครับ อีกสูตรหนึ่งเนี่ยคือสูตรที่มันเป็นสารสกัดทั้งหมดเนี่ยมันฟังดูไทยๆมากเลยนะมันเป็น น้ำมันกระเทียมนะครับแล้วก็มี สารสกัดจากกระชายขิง ใบกะเพราครับพวกนี้มันจะเป็นสารสกัดประเภทร้อนมันจะช่วยให้เราเผาผลาญไขมันในร่างกายเราได้ดีมากขึ้น ครับแล้วก็ เหมือนกันก็คือช่วยทำให้เรามี ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นด้วยครับ
อยากให้พูดถึงการทำงานร่วมกันกับทั้งคุณสายลับแล้วก็ฟ้าใสกันนิดนึงว่ามาร่วมกันได้ยังไงคะ
คุณสายลับก่อนแล้วกันนะครับพอดีผมทำงานร่วมกับคุณพ่อของคุณสายลับมาก่อน นะครับแล้วก็มารู้จักน้องสัก หลายปีแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วก็น้องเป็นนักกีฬานะครับแล้วก็น้องก็มีความสนใจในการออกกำลังกายแล้วก็สนใจในเรื่อง Product ที่เป็น Supplement นะครับส่วนของคุณฟ้าใสเนี่ยก็คือทางคุณวินิตเนี่ยเป็นคนแนะนำมานะครับ คุณฟ้าใสก็มีความสนใจแล้วก็ออกเป็นคนออกกำลังกายเหมือนกันแล้วก็เป็นทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนในรุ่นเดียวกัน นะครับ ก็คิดว่ามันมี something in common ครับที่จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ร่วมไปด้วยกันครับ
คืออย่างที่พี่วินได้บอกไปว่าเทคโนโลยี Hybrid Cap เนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็พอเราได้ไปฟังว่าวิธีการกระบวนการของมันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันดีต่อร่างกายมากกว่า supplement ทั่วๆไปในตลาดยังไงมันเลยทำให้เราสนใจและอยากมาพัฒนาสินค้าที่นี่ค่ะ
สำหรับฟ้าใสนะคะเวลาที่ติดต่อมาก่อนอื่นฟ้าใสได้เห็นคือมีผลิตภัณฑ์ให้เห็นเลย แล้วตอนนั้นเวลาที่เห็นก็เก๋ตั้งแต่ packaging แล้ว แต่พอเห็นนี่เลยนะคะ จะมีอยู่ซ้ายมือก็จะมีแบบเป็น hybrid capsule ซึ่งมี2แคปซูลในอันนึง ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่ฟ้าใสทานมันจะมีแบบ soft gel แคปซูลหรือแบบน้ำมันปกติอะค่ะ ก็เลยเห็นว่าเออมันเก๋ แต่แน่นอนเพราะมันเป็นอาหารเสริมตอนแรกฟ้าใสก็แบบกังวลว่าเออมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมก็เลยแบบขออนุญาตทดลองก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยการที่เราเป็นคนที่มีชื่อเสียง เวลาที่เราพูดอะไรออกไปเราก็อยากจะ make sure ว่าเออมันดีจริง เราก็เลยพอได้ทดลองแล้วก็เห็นว่าเออมัน safe to consume คือมันปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเห็นผลได้จริงค่ะ ก็เลยแบบเออแบบสนใจแล้วก็ทำงานต่อ
คือพวกเราทั้ง3คนเคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนที่เราจะ
ใช่ค่ะ
launch product เป็นเวลาประมาณ 1-2 เดือน
ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีทั้ง IG ก็คือ mingo.th นะคะ มี Facebook Page mingo Global และเว็บไซต์ mingoglobal.com นะคะ ก็ฝากแบรนด์ มินโกะ ไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ